สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกๆคนและขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ PlutoStarChannel วันนี้ท่านอยู่กับผม Mr.oPuTo เกม Pointblank Garena Thailand นะฮะก็วันนี้จะมาเล่น P90 ให้ดูนะครับไม่มีอะไรทำไม่ได้ cast เกมด้วยช่วงนี้ไม่ว่างนะก็ไม่สบายด้วย แล้วก็รอสักน่าจะเดือนมีนานะฮะก็อาจจะลงคลิปทีหน่อย นะก็รอได้เลยแฟนคลับผมนะก็ มาตามสัญญาแน่นอนนะก็สำหรับวันนี้ ก็จะมาเล่น Pointblank นะก็ใส่ฉายานี่อะไรนะเดี๋ยวทอดกัน จะดูชื่อฉายานะฉายากำลังพลพิเศษนะก็บวกวิ่ง2นะแล้วก็ นายแซกซึมระดับพิเศษบวกวิ่ง2เช่นกันนะครับ ปืนที่ใช้ก็เป็น P90 นะ ตัวละครก็จะเป็น Keen's Eye แล้วก็ ไอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อนะมี Quick Change Weapon Damage Full Metal Jacket นะแล้วแค่เนี้ยใส่แค่2อันเนี้ยนะฮะไม่มีอะไรเลยหน้ากากก็เป็น Red Devil นะฮะ เดี๋ยวขอซื้อ อันนี้ก่อน Tarantula นะฮะ ไหนไหนไหนน้อยน้อย Tarantula ปกติผมใช้ Tarantula ด้วยนะครับ เดี๋ยว เปิดใช้เลย นะฮะก็ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน map แล้วกันนะฮะเดี๋ยวหา map ก่อน โอเคแล้วก็มา เข้าสู่เกมแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเล่นให้ดูว่าผมเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ปืนมันอาจจะเด้งเด้งดึงดึงหน่อยนะฮะ ไหลวิ่งทั้งสอง ตายห่า นี่กูทำอะไรลงไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะ ขอข้ามตอนตายแล้วกันนะเพื่อที่จะได้ให้เกมมันดูเลื่อนไหลหน่อย ไม่ใช่มานั่งดูกูตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยห้องนี้มีคนเก่ง ใช่ห้อง มีคนเก่งอยู่แต่อยู่ฝั่งกูเนี่ยฝั่งนู้นแม่งไกล อู้ระเบิดระเบิด headshot headshot ดิ headshot โดนแย่งโอ้ย แย่จัง นะครับ ยิงไก่โชว์นะไม่มีอะไรเลย โอ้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 ว้าวว้าวว้าวอุ้ยอุ้ยระเบิด ตายห่า สังเกตนะฮะ P90 มันเป็นปืนยิงหัวอยู่แล้วนะไม่ต้องตกใจว่าทำไมมีแต่หัวนะครับ เป็นเรื่องปกติถ้าเล่น P90 แล้วไม่ยิงหัวอย่าเล่นเลยดีกว่า นี่แหละแบบนี้เลย โดนอักยิงสวน มันเป็นอะไรที่แย่มากนะฮะ เก็บเขาได้ทั้ง4โดนเขาสวน โอ้ นี่เลย เอ้ยเอ้ย โอ้ว้าวว้าวหนีเนี่ย โอ้ทำไม frame rate ตกวะ ไม่เป็นไรแต่ยังคิวได้อยู่ โอ้โอ้ เอา ทำอะไรกูเนี่ย ไม่ยิงหัววะ พลาดเลยเนี่ยพลาดเลย คว้างระเบิดไปแล้ว ว้าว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  อ้าวเดี๋ยวโดนด้วยเว้ย โอ้ยวันนี้ รู้สึกว่าโดนจับไตได้แล้วนะ หลบกัน โดนอะไรตรงนี้เนี่ย น่ะ แย่งปืนกัน ถามว่าทำไมผมใส่ฉายาวิ่งนะเพราะว่า ผมชอบปืนดีดๆมากกว่าไม่ค่อยชอบปืนที่มัน แบบ ยิงง่ายๆนะ เพราะบางทีดีดๆเนี่ยเรายิงพื้นเรายิงจาก ตรงขามันจะดีดขึ้นหัวนะฮะเป็นอะไรที่ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ แต่ถ้าเวลาที่เรายิงหัวแล้วก็กดลงมากดเมาส์ลงมาได้นะ โอ้ย อาร์คไม่ค่อยสู้ระยะใกล้ผมสู้ไม่ไหว เนี่ยแต่ถ้ายิงดีๆก็ชนะนะ ก็ต้องซ้อมกันหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันยิงหัวแม่นเหมือนเราก็ อันนี้ก็ต้องวัดแล้วนะฮะ ปืนอะไรก็โหดได้นะถ้ายิงเป็น นะครับ K2 ก็โหดได้ บางทีผมยิงแบบนี้โดนหาว่าโปรก็บ่อยนะ บางทีเราก็เวอร์เกินไป นะ โอ้ระเบิดระเบิดโอ้ ไม่เอาไม่เอาเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยมันยิงหลังกู ไอ้บ้าเอ้ย snipe อะไรมึง snipe มันเยอะแยะไปหมดเลยวะ แย่จัง โอ้ ฆ่าได้เยอะอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่เยอะมาก ยังไม่พอใจเลย เฮ้ย
Headshot.
โอ้นะฮะก็จบกันไปแล้ว
Red team win.
ก็มาลงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ว่างๆไม่มีอะไรทำนะ ก็คิดถึงนะไม่ได้แคสเกมนานกันนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เดือนหน้าเลยแล้วกันนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ